สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาเดินตลาดหากับข้าวจ้า มื้อนี้จะพาทำเมนูผัดหน่อไม้ใส่หมูจ้า ก่อนอื่นก็พาพี่พาน้องมาเดินตลาดเนาะค่ะ หาผักหาหมี่เนาะค่ะ แล้วก็อยากได้เนื้อหมูเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ไปผัดจ้า ก็ให้พี่ให้น้องชมเพลินๆ เนาะค่ะ แม่โจ้ก็จะใส่เป็นผักชีต้นหอมเนาะค่ะ แล้วก็จะมีพริกเนาะค่ะเนาะ พริกไว้ถ้าไปตำเวลาเฮาผัด แล้วก็เอาไว้ถ้าหั่นใส่โรยหน้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ พริกจินดาแดงงามงามจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะได้ไปซื้อหมูกันค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่โจ้ก็พาเดินตลาดเนาะค่ะ เป็นวันที่ 24 มกราคม 2568 เด้อจ้า ไปทำเมนูผัดหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆ นำกันเลยจ้าพี่น้อง น้อง หลังจากที่เฮาได้ไปเดินตลาดเนาะค่ะ ซื้อผักซื้อหมี่แล้วก็ซื้อหมูเนาะค่ะ หมูที่แม่โจ้จะพามาผัดเนาะค่ะ แม่โจ้จะพาผัดหมูใส่หน่อไม้เนาะจ้า เป็นหน่อไม้ถุงบ้านเฮาที่ต้มเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ ที่ต้มแม่โจ้บ่ได้ถ่ายเป็นคลิปเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง ก็เอาตามที่เฮามีเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาอยากได้เป็นยาวแหน่จักหน่อย ก็เอาเฮาไปเดินตลาดไปหยังควบคู่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมวัตถุดิบแหน่ หั่นผักหั่นหมี่ หรือว่าจะเตรียมกระทงกระเทียมเครื่องแกงแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่เด้อจ้า อย่าเบื่อแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ เฮามาหั่นหน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้ที่เฮาต้มเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่โจ้สิวางไว้ก่อน หั่นหน่อไม้เนาะจ้ะ ไว้ผัดเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ผัด ไว้ผัด ขออนุญาตหั่นตามที่เฮาชอบเนาะจ้ะพี่น้อง หั่นเฉียงๆ หรือแบบใดก็ได้เนาะค่ะ เอาตามที่เฮามักเนาะ แม่โจ้ก็ มันเป็นหน่อไม้ถุงที่ว่าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บเนาะจ้ะ มันก็จะบ่ขมจ้ะ แม่โจ้ต้มเรียบร้อย แล้วก็หอมแม่พี่น้อง หอมแซ่บ หน่อไม้บ้านแม่โจ้ คือจั่งเฮาหามาใหม่ๆ เลยจ้ะ จากกอใหม่ๆ เดี๋ยวหาจานมาใส่หน่อไม้แป๊บนึง แม่โจ้จะใส่จานนี้ ค่อยหั่นไปแล้วเนาะจ้ะ ทำคลิปเราก็เอาตามที่เรามีล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเอาความเป็นอยู่แล้วก็สิ่งใกล้ตัวเราเลยนั้นเนาะจ้ะเนาะคันมันไกลตัวเรามันเกินตัวเรามันก็จะบ่ม่วนเนาะพี่น้องมันก็สิยาก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดคลิปคือเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเอาเรื่องใกล้ตัวเรานี่ล่ะเนาะที่มันบ่เดือดร้อนแล้วก็ที่มันง่ายๆสบายๆเนาะค่ะถ้ามันเกินตัวเราไปหลายมันก็ยากเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> มันก็บ่ม่วนนะมันกลายเป็นความยากลำบากไปอีกเนาะ <laughs> แม่โจ้ก็เว้าถึงตัวแม่โจ้เองนี่แหละเนาะจ้ะเพราะว่าก็จั่งพ่อรวยสามีเพิ่นพาไปทะเลแม่โจ้ก็ต้องเอาเป็นคลิปทะเลเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะถ้าพาไปเป็นแบบอ่างเก็บน้ำหรือว่าไปตกปลาไปหยังไปพักผ่อนเย็นๆก็จะต้องเอาคลิปอ่างเก็บน้ำเนาะจ้ะเนาะก็เอาตามที่เราอยู่ใกล้ตัวเราเนาะพี่น้องเนาะคันมันจั่งสบายใจเราแหละเนาะความคิดแม่โจ้เนาะเช่นเดียวกันค่ะทำอาหารก็เอาแบบสบายๆที่เรามีวัตถุดิบล่ะเนาะจ้ะเนาะจั่งในตู้เย็นอ้าวเราอยากทำเป็นเมนูล้างตู้เย็นจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะจะเป็นยำเอยอิหยังเอยเป็นเมนูต่างๆที่เรามีในตู้เย็นล่ะเนาะจ้ะวัตถุดิบเนาะง่ายๆตามสไตล์ของพี่ของน้องเนาะจ้ะตามสไตล์ไผสไตล์มันแหละเนาะจ้ะเนาะความคิดแม่โจ้นะเป็นแบบนั้นเนาะจ้ะจะบ่ได้ว่าอ๋อเจ้าคือลงแต่อันเก่าแท้นู่นนี่ก็บ่มีเนาะพี่น้องเอาที่เราสะดวกเราแล้วกันเนาะบ่เป็นหยังเราก็บอกพี่บอกน้องมาเราถ่ายคลิปเนาะค่ะว่าเป็นวันที่เท่านั้นเท่านี้เนาะก็จั่งมื้อนี้แม่โจ้ก็ถ่ายคลิปเนาะค่ะเป็นคลิปของมื้อถ่ายคลิปก็วันศุกร์ที่24เนาะค่ะวันศุกร์ที่24มกราคม2568เด้อจ้ะเด้อนี่พี่น้องเอาอีกจักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าทาน3คนพ่อแม่ลูกเนาะจ้ะหน่อไม้หน่องามๆหน่อไม้ถุงจ้ะอ่อนๆคือแบบต้มน้ำเดียวเนาะค่ะเอาน้ำขมออกน้ำเดียวกินได้เลยอ่อนดีบ่ต้องพี่น้องที่พี่น้อง YouTube เนาะค่ะบ่ต้องคิดอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเอาแบบที่สะดวกใจเราเนาะที่ง่ายๆอยู่ใกล้ตัวเราเนาะจ้ะเพราะว่าเราสร้างรายได้กับเพิ่นกับพี่ YouTube เนาะค่ะเราก็ส่งงานเพิ่นพอ ได้มีคลิปดีๆม่วนๆฝากพี่ฝากน้องนำเนาะค่ะบ่ต้องไปคิดหยังไกลเนาะพี่น้องเนาะ คิดง่ายๆใกล้ตัวเรานี่ล่ะเนาะจ้ะเรา เฮ็ดเพื่อความม่วนเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญเนาะค่ะก็คือเราบ่ผิดกฎเพิ่นก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราบ่ผิดกฎเพิ่นก็พอแล้ว เราเฮ็ดไป เพื่อความม่วนเพื่อความบันเทิงนี่ล่ะเนาะจ้ะ เอาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องให้มันแซ่บ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าหมูมันจะหลายเติบอยู่หั่นอีกจักหน่อย อุตส่าห์เบิ่งให้แม่โจ้แหน่เด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่แม่โจ้มีผักเนาะค่ะ ช่วงนี้มันปลูกยังบ่ทันได้พ่อรวยเพิ่นกำลังกล้าอยู่พี่น้อง กำลังเพาะเมล็ดอยู่เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันอากาศได้มันเกิดเนาะค่ะมัน ก็สิมีคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคลิปปลูกผักเด้อจ้ะ <laughs> บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่แต่ว่า ตอนพ่อรวยเพิ่นเพาะเนาะแม่โจ้ก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดมันงามอีหลีเราก็สามารถ ตัดเป็นคลิปปลูกผักให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปเก่าๆแม่โจ้ก็จะมีอยู่เนาะค่ะปลูกผักปลูกหยังเนาะ น่าจะพอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ถุงบานๆเนาะค่ะนี่เอาไว้ผัดเนาะพี่น้องบัดนี้แม่โจ้สิหั่นหมูเนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตหั่นหมูนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นเนาะจ้ะพี่น้องแม่โจ้ใส่ เป็นหมูสามชั้น ขอให้มีดคมเด้อบ่คมหั่นบ่ได้ <laughs> ค่ะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ หมูสามชั้นเราก็ต้องเอาไปเจียวให้น้ำมันเขาออกจักหน่อยพี่น้องมันจะหอม มันจะหอมน้ำมันหมูเนาะค่ะ น้ำมันหมูธรรมชาตินะคะอร่อย เวลาทำกับข้าวเนาะค่ะอร่อย เสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มีดก็ หลายปีแล้วล่ะพี่น้องอย่าเพิ่งกลับบ้านเก่าเด้อ ลับมีดเองล่ะพี่น้อง มันก็จั่งใดล่ะ โจ้ลับมีดเองเนาะค่ะ คมบ่คมก็พอหั่นได้ก็พอเนาะ แม่บ้านทำกับข้าวนี่ก็ต้องลับมีดเป็นเด้เนาะพี่น้อง <laughs> ซั้นปาด หรือว่าทำกับข้าวนี่ก็ ต้องใช้มีดเนาะค่ะ มีดในครัวเรือนนี่เนาะ เวลาเราจะหั่นผัก หั่นหมี่ หั่นหมู หั่นเนื้อนี่เนาะจ้ะ เราก็ต้องใช้มีด มีดทำอาหาร ปิดนี่ได้ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วจ้า หมูสามชั้นของเราพร้อมแล้วจ้า พร้อมที่จะไปผัดแล้วค่ะ ทีนี้แม่โจ้พามาหั่นใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ กับพริกจินดาเนาะค่ะ เอาไว้แต่งหน้าเนาะ แล้วก็มีผักชีเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แม่โจ้มีผักชีนะคะ มีพริกจินดา แล้วก็ใบมะกรูดเนาะจ้ะ มาหั่นกันเลย มะกรูดหน้าบ้านจ้ะ มะกรูดกะกรูดอีหลีพี่น้อง นี่น้อยๆ <laughs> ซื้อจากงานเกษตร พอได้มาปลูกแหมพี่น้อง มันบ่ค่อยใหญ่ดอกจ้ะ มันปลูกในกระถางเนาะ แต่ก็ได้กินเรื่อยๆ อยู่เนาะ <laughs> พอได้โรยหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง อันใบมะกรูดกับหน่อไม้เข้ากันตัวหอม บ่ได้ซื้อจ้ะอันนี้ วางไว้นี่นะคะ แต่ว่าใบมันบ่งามหรอกค่ะ มันบ่ได้ลงดิน <laughs> มันอยู่ในกระถาง แม่โจ้บ่ใส่พริกเยอะเด้อค่ะ พอได้ประดับเนาะ อันนี้ผักชีนะคะ ผักชี ผักชี เอาไว้ตอนเสร็จแล้วเราก็มาโรยหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนที่เราจัดใส่จานอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็พริก อันนี้ก็ไว้โรยหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าพริกที่แม่โจ้ใส่ผัดเนาะจ้ะ เป็นพริกแห้งกับกระเทียมเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้โรยหน้าซื่อดอกพี่น้อง เพื่อความสวยงาม <laughs> เรียบร้อย สามอย่างมีพริก แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็เป็นผักชีเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง ทีนี้แม่โจ้จะพาไปตำพริกกับกระเทียมเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดหน่อไม้จ้า ผัดหน่อไม้ใส่หมูจ้า เมนูกับข้าวบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ไปกันค่ะ ค่ะพี่น้อง แม่โจ้สิพามาตำกระเทียมกับพริกแห้งเนาะจ้ะ เอาไว้ไปผัดเนาะค่ะ เครื่องแกงที่เราจะผัดใส่หน่อไม้เนาะจ้า หน่อไม้ใส่หมูของเรา อันแม่โจ้ใส่เป็นกระเทียมเยอะเลยค่ะ ชอบ แล้วก็พริกแห้งเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้ะพี่น้อง ให้แบบว่าตำง่ายเนาะ ใบมะกรูดบ่ใส่เด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ พี่น้องมักก็ใส่เนาะจ้ะ แม่โจ้ไว้ถ้าใส่ตอนหลังเนาะ ตอนเราผัดแล้วก็มาโรยหน้าเอาพี่น้อง ใส่เยอะๆเลยจ้ะ เพราะว่าเรามักกินกระเทียมอยู่แล้ว กระเทียมก็เป็นยาเนาะพี่น้อง เป็นยาสมุนไพร บำรุงอันสุขภาพ บำรุงอันร่างกายเฮานี่แหละเนาะจ้ะ สรรพคุณเยอะโพดกระเทียมพี่น้อง ไล่เลือดไล่ลมแล้วก็บำรุงอันท่านชายเด้อจ้ะเด้อ บำรุงท่านชาย อันท่านใดที่แบบว่ามีปัญหาเนาะค่ะ เกี่ยวกับอันสุขภาพท่านชายล่ะจ้ะพี่น้อง กินอันนี้เยอะๆเด้อ แม่โจ้ไปอ่านใน Google มาเนาะค่ะ บางคนเขาก็เอากระเทียมอัดเม็ดล่ะค่ะ ไปกินเนาะ แต่ว่าคันกินกระเทียมอัดเม็ดเรากินสดๆเพียวๆดีกว่าแม่โจ้ว่า เวลาเรากินกับลาบกับหยังเนาะค่ะหรือว่าเรา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะเราก็ใส่เนาะค่ะกระเทียม นี่ค่ะพริกแห้งก็จะสีงามแน่เนาะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะแม่โจ้ก็สิเอาส่ำนี้เนาะเราบ่ต้องเอาละเอียดมากเนาะจ้ะเนาะเอาตามที่พี่น้องชอบแหละเนาะจ้ะชอบแบบไหนก็ตามเลยนี่แม่โจ้ชอบแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ชอบประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ แล้วที่นี่พี่น้องจ๋าจะบอกว่า แม่โจ้สิพาไปเจียวอันนี้ก่อนไหมคะเราจะเจียวมันเขาออกก่อนเนาะเจียวมันเขาออกแล้วเราก็จั่ง ไปใส่เครื่องแกงเป็นกระเทียมเป็นพริกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่า นี่แม่โจ้ก็สิพาไปเจียวเด้อพี่น้องเด้อเจียวมันเสร็จแล้วเราก็สิได้ผัดเนาะค่ะเนาะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆแบบบ้านๆค่ะ ค่ะพี่น้องแม่โจ้ได้ เจียวน้ำมันหมูออกแล้วเนาะค่ะที่นี่ก็ช่วงแหมๆแล้วล่ะพี่น้องเราก็จะ เอาพริกที่เราตำไว้เนาะค่ะเครื่องแกงนะลงไปเลยจะได้หอม ค่ะ อย่าลืมน้ำล้างครกด้วยจ้ะพี่น้อง ค่ะความแสบมืออยู่พุ่นอยู่ หอมก่อนพี่น้องให้หอมๆก่อนเนาะ หอมก่อนนะคะหอมไป หอมแล้วเราก็จะเอา หน่อไม้ค่ะลงไปผัดแล้วเราจะปรุงเนาะค่ะ น่ากินเนาะ เดี๋ยวจะใส่เป็น น้ำมันหอยจ้ะ น้ำหอย ก็ฝาเขียว น้ำล้างครกจ้า รสดีรสดี ผงนัวค่ะตามชอบ น้ำตาลปี๊บจ้ะนิดหน่อยเนาะเป็น โจชอบน้ำคลุกคลิกแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นใบมะกรูดจ้าใบมะกรูดหอม ผู้ใดบ่ชอบน้ำเยอะก็บ่ต้องใส่เยอะเนาะจ้ะพี่น้องแม่โจ้ชอบน้ำประมาณนี้แหละเพราะว่ากินกับข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะข้าวสวย กินกับข้าวสวยเราก็จะชิมรสเนาะจ้ะ ชิมรสดูสิ ปิดฝาให้เขาเดือดจักหน่อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องเดือดแล้ว ใส่เป็นผักชีกับพริกเนาะค่ะที่เราหั่นไว้เนาะจะใส่ลงไป เพิ่มความสวยงามเอาไปใส่ทางด้านหน้าอีกจ้ะพี่น้อง ใส่แต่นี้ก่อนเรียบร้อยเราก็ปิดไฟเลยเนาะจ้ะ เราจะไปตักเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ผัดหน่อไม้เรียบร้อยจ้ะเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วแม่โจ้สิตักเสิร์ฟเลยค่ะนี่น่ากินบ่ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะแซ่บๆ หน่อไม้ก็หน่อไม้ถุงบ้านเฮาแหละเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นต้มมาแล้วเนาะหวานหวานค่ะเพราะว่ามันจะมีความหอมธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมันเป็นต้มผ่านเตาถ่านพี่น้องโอ้ยหอมแซ่บคือจั่งเฮาหามาใหม่ๆล่ะจ้ะเป็นแบบนั้นเลยแล้วอ่อน หน่อไม้บ้านเฮาเนาะพี่น้องอันใดก็บ่แซ่บสู้ของบ้านๆเฮาดอกเนาะจ้ะ <laughs> นั่นล่ะคิดอยากนะจ๊ะผัดหน่อไม้ใส่หมูแหมเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่ล่ะเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้แม่โจ้ก็สิขอเติมผักหน่อยนะคะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องจ๋า ถ่ายบ่ทันเนาะ ลืม ตอนแม่โจ้เจียวหมูแหม บัดนี้มันมีน้ำมันเนาะค่ะ ออกมา เฮาก็เอาน้ำมันไว้นี่ เฮาเฮ็ดไข่เจียวค่ะ นี่เป็นไข่เจียวจากน้ำมันหมูเด้จ้ะ หมูที่ว่าแม่โจ้เจียวออกเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเอามาโชว์ <laughs> เลยบอกสู่ฟังหั้นนะ บัดนี้แม่โจ้สิเอาผักชีนะคะ สวยๆ คือเพิ่นบอกแล้วเนาะพี่น้อง ผักชีโรยหน้า <laughs> แต่ว่าเขาก็ทานได้นะคะ ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ วันนี้แม่โจ้พาทำผัดหน่อไม้เนาะจ้า ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ตักข้าวสวยมาเนาะจ้ะเนาะ กินกับผัดหน่อไม้ใส่หมูนำแม่โจ้ค่ะ หน่อไม้บ้านๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ หมูก็ตามตลาดนัดง่ายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆ ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ง่ายๆ แซ่บๆ ใส่เป็นพริกแห้งค่ะ สีสวย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ พี่น้อง ว่าท่านมีกับข้าวค่ะ ลอกการบ้านแม่โจ้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า มากินข้าวนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่ส่งกำลังใจให้แม่โจ้บ่ขาดสายเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ จ้า คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ของแม่โจ้เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอสวัสดีจ้า